สถานีวัดมังกร วัดมังกร โปรดใช้ความระมัดระวังขณะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะ ช่อง BeeBie Ontour นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาชม สถาปัตยกรรมนะคะ ใต้รถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ MRT สถานีวัดมังกรค่ะ BL29 นั่นเองค่ะ อย่างที่เราทราบกันดีนะคะ ว่าเวลาที่เรามา วัดมังกรนะคะ ก็คือเยาวราชนั่นเองนะคะ ก็การเดินทางนะคะ เพื่อนๆก็ถ้าจะมาเที่ยวกันที่เยาวราชนะคะ ก็สามารถมาลงกันที่ MRT รถไฟฟ้าใต้ดินสถานีวัดมังกรได้เลยนะคะ
ซึ่งภายในสถานี MRT วัดมังกรนี้นะคะ ตกแต่งด้วยสถาปัตยกรรมจีนและโปรตุเกสหรือเรียกว่าชิโนโปรตุกีสค่ะ
แล้วเขาก็ตกแต่งเป็นสีแดงแบบนี้ซึ่งคนจีนอ่ะ คือเราอยู่ในชุมชนย่านของคนจีนใช่ไหมคะ คนจีนเนี่ย เขาก็จะบอกว่าสีแดงอ่ะเป็นสีมงคล นะคะ ภาษาจีนเรียกกันว่าหงเซ่อนะคะ สีแดงนะคะบีบี้ก็เคยเรียนภาษาจีนมานะคะ มังกรเนี่ยก็เป็น มงคลนะคะ เป็นสิ่งที่มงคลสำหรับคนจีนนะคะ คนจีนก็เชื่อถือกันว่าการที่เรา นับถือมังกรเนี่ย คือเป็นสิริมงคลแก่ตัวพวกเขานะคะ นี่นะคะก็จะเป็นทางออกนะคะ เขาก็จะมีอยู่3ทางด้วยกันนะทางออกที่1ไปถนนแปลงนาม ทางออกที่2ก็ไป ซอยเจริญกรุง16ทางออก3ไปวัดมังกรกมลาวาสนะคะ ชื่อก็ตรงกันเลยเนาะสถานีวัดมังกร โอ้สวยงามมาก นะคะ เพื่อนๆสามารถเข้ามาถ่ายรูปกันได้นะ สถานีนี้เป็นสถานีหนึ่งที่สวยนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าทำไมเขาถึงตกแต่งเป็น ธีมแบบนี้เพราะว่าธีมนี้เป็นธีมของวัฒนธรรมจีนนะคะ เป็นธีมที่ สร้างมาเพื่อที่แบบสะท้อนให้เห็นว่า วัดมังกรนี้นะคะเป็นชุมชนของคนจีนนะคะ คนไทยเชื้อสายจีนอยู่กันค่อนข้างมากนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลทางออก มาต่อกันค่ะเพื่อนๆ เมื่อกี้บีบี้ก็ขอถ่ายรูปตัวเองไปด้วยนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าก็ดีนะคะกับสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ ที่เขาใช้พื้นที่ที่ว่างๆเนี่ยให้เกิดประโยชน์นะคะ กับการที่แต่งธีมเขียนเป็นเรื่องราวว่า ตรงนี้ อยู่ใกล้กับบริเวณสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนเหมือนกับสนามชัย สนามชัยเขาจะเล่าเรื่องในเรื่องของธีมพระบรมมหาราชวัง วัดมังกรนี่ก็เหมือนกันนะคะ ซึ่งอยู่ในชุมชนของคนไทยเชื้อสายจีนหรือว่าคนจีนนะคะ เยาวราชนะคะ ประมาณนี้ค่ะ สะท้อนให้เห็นว่าเดี๋ยวแถวเนี้ย เป็นแหล่งท่องเที่ยวของเยาวราชนะคะ เยาวราชก็น่าเที่ยวเหมือนกันนะเพื่อนๆ จริงๆบีบี้เคยมาเยาวราชบ่อยมาก สมัยที่บีบี้เรียนนะบีบี้ก็เคยมาทำโครงงานท่องเที่ยวที่เกี่ยวกับเยาวราชนะคะ แต่ตอนนั้นยังรู้สึกว่าน่าจะยังไม่มี รถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ แล้วก็เพิ่งจะมามีนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ข้างๆสถานีนะคะ ผนังกำแพงนี้เขาก็จะ ติดป้ายนะคะ แล้วก็มีรูปนะคะ ที่เกี่ยวกับ ดอกไม้ดอกโบตันนะคะ เมื่อกี้ แล้วก็ มังกรนะคะ มังกรก็เป็น เขาเรียกว่าสัตว์นวนิยายนะคะ ของเทพเจ้าจีนนะคะ ซึ่งเป็น เทพเจ้ามังกรคือเราเปรียบเสมือนเขาเป็นเทพเจ้าดีกว่านะคะ ของคนจีนนะคะ ซึ่งคนจีนเชื่อว่ามังกรเป็นสิริมงคลนะคะ มีรูปมังกรไว้จะทำให้บ้านของเราเนี่ย ร่ำรวยเงินทองพร้อมกับสีแดงนะคะ ที่เป็นสีมงคล หงเซอร์นะคะ ภาษาจีนถ้า จะบอกว่ามังกรภาษาจีนก็คือหลงกง หลงกงแปลว่าภาษาจีนนะคะ อันนี้มีความรู้นิดนึงนะคะ เราก็เรียนมาพื้นฐานเนาะ โอ้โห สวยงามมาก ต่อมานะคะ นี่ก็จะเป็นแผนผังวัดมังกรนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ วัดมังกรนะคะ ต่อไป ถัดไปเราก็จะไปสถานีหัวลำโพง ซึ่งเดี๋ยวบีบี้ก็จะไปหัวลำโพงนะคะ ไปงานนิทรรศการของแสงสีเสียง ของเขานะคะ ของงานหัวลำโพงบีบี้ไม่ได้ไปหัวลำโพงมานานมาก เดี๋ยวบีบี้จะไปถ่ายหัวลำโพงด้วย นี่เรามาถ่ายที่เยาวราชกันก่อน นี่นะคะ แผนที่เยาวราชเนี่ยไชน่าเวิลด์ศาลเจ้าเหล่งบวยเอียะนะคะ เราก็มาดูตรงนี้ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นแผนผังแผนที่นะคะ ดูค่ะ ของสถานีวัดมังกร โอ้ยเพื่อนๆ คือแบบ สวยมากสถานีนี้นะคะ นี่ ต้องสอนในวิธีของการหยอดเหรียญด้วย อันนี้นะคะ นั่งมาตั้งแต่ MRT นะคะ เดี๋ยวเราออกไปทางออกที่3กันค่ะ BeeBie นั่งมาตั้งแต่ศูนย์ แยกนนทบุรี1มาลงวัดมังกรนะคะ นี่นะ กลัวเขาหนีบ <laughs> โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสถานีของวัดมังกรซึ่งสวยงามมากนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะคะ สถานีวัดมังกรนะคะ มีข้อมูลด้วยอ่ะ สถานีวัดมังกรตั้งอยู่ใจกลางย่านธุรกิจของชาวไทยเชื้อสายจีนหรือย่านไชน่าทาวน์เมืองไทยในแนวถนนเจริญกรุงบริเวณสี่แยกแปลงนามใกล้กับวัดมังกรกมลาวาสหรือวัดเล่งเน่ยยี่ ซึ่งถือเป็นย่านที่มีวิถีชุมชนเป็นเอกลักษณ์และเกี่ยวเนื่องกับประวัติศาสตร์เชื้อสายจีน การออกแบบการตกแต่งสถาปัตยกรรมภายในแบบจีนโปรตุเกส แบบหรือ ชิโนโปรตุกีสเพื่อให้สอดคล้องกับ สภาพแวดล้อมโดยรวมที่เป็นย่านชุมชน ชาวไทยเชื้อสายจีนและได้นำเอาแนวคิดและรูปแบบการตกแต่งมาจากวัดมังกรกมลาวาสจึงมีการใช้ภาพประดับตกแต่งต่างๆในสถานีเป็นภาพของมังกรและดอกบัวด้านบนเพดานบริเวณทางลงสู่ตัว สถานี ออกแบบให้เหมือนท้องของมังกรโดยให้ประตูของทางเข้าสถานีเป็นส่วนหางและ หัวของมังกรอยู่ภายในสถานี และ มีการใช้สีแดงและสีทองเป็นหลักในการ ตกแต่งภายในสถานี นอกจากจะตั้งอยู่ใกล้กับวัดมังกรกมลาวาสแล้วยังใกล้กับซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนพรรษาวงเวียนโอเดียนสถานีตำรวจนครบาลพลับพลาไชยวงเวียน 22 กรกฎาคมและตลาดใหม่เยาวราชอีกด้วย นี่นะคะ วัดมังกรกมลาวาสอ่านกันนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นภาษาอังกฤษนะคะเผื่อมีชาวต่างชาติอ่าน You in the list นะคะวัดมังกร Station is situated in the heart of Chinatown นี่ไงมังกรนะคะ มังกรถือเป็นสัตว์เทพเจ้าเป็นสัญลักษณ์ซึ่งนำมาความสุขความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเมืองจึงถูกนำมาใช้เป็นส่วนหนึ่งในการตกแต่งภายในสถานีวัดมังกร รวมถึงการออกแบบนั้นยังผสมผสานกับแรงบันดาลใจจากวัดมังกรกมลาวาสโดยนำมาประดับตกแต่งเป็นท้องพระโรงเป็นท้องมังกรนะคะขออภัยค่ะไม่ใช่สถานีสนามชัยบริเวณบันไดเลื่อนที่จะนำไปสู่ชั้นออกบัตรโดยสารหรือ มังกรที่พาด ลงมาจากเพดานบริเวณจุดจำหน่ายตั๋วโดยสารอัตโนมัติให้มีความรู้สึกเหมือนมังกรกำลังมองลงมาหน้าเกรงขาม อันนี้ก็ของวัดมังกรค่ะ สำหรับถ้าใครมีธุระนะคะ หรือแบบ ปวดชิงช่องหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ตรงนี้มีห้องน้ำที่บีบีชี้ไปนะคะ จะมีห้องน้ำอยู่ค่ะ ไป เดินขึ้นไปค่ะโอ้ด้านบนนี้เหมือนเรากำลังอยู่ใต้ท้องของมังกรนะคะ บีบี้จะพาเพื่อนๆเดินขึ้นไปตรงนี้ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับ ท้องมังกรเลย จริงๆเราขึ้นบันไดเลื่อนก็ได้นะแต่ว่า เราขึ้นด้านบนมาดีกว่านะคะโอเคค่ะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะบีบี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันที่เยาวราชเนี่ยแหละค่ะ โอ้โห เพื่อนๆสวยมากเลยเนี่ยคือพื้นท้องของมังกรนะคะ เฮ้ยเดี๋ยวเราไปติดปากกับสนามชัยที่บอกว่าท้องพะโลงอันนี้เป็นท้องมังกร ตอนนี้เรามาเที่ยวกันย่านของชุมชนคนจีนนะคะ ก็คิดถึงเยาวราชจริงๆปีที่แล้วบีบี้ก็เคยมาเยาวราชแล้วค่ะ แต่ว่าปีนี้บีบี้ก็มาถ่ายคลิปเป็นกิจลักษณะเลยนะคะ แต่คลิปนี้เราจะอยู่กันที่สถานีวัดมังกรก่อนซึ่งมีความน่าสนใจแล้วก็ โดดเด่นมากนะคะ บีบี้ออกทางออกที่3เป็นวัดมังกรกมลาวาส ร้อนมาก นะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราเริ่มออกกันแล้วค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวคลิปนี้นะคะบีบี้ก็ต้อง ขอปิดคลิปกันเพียงเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เยาวราชกันเลยนะคะ คิดถึงมากสมัยที่บีบี้เรียนการท่องเที่ยวนะคะ อาจารย์เคยสอนพามาที่เยาวราชนะคะ ก็ยังจำได้อยู่ค่ะ เป็นโครงงานของชุมชนเราเลือกกันทำที่เยาวราชเนาะ โอเค ออกมาก็จะเจอเจริญกรุง21ศาลเจ้าใต้ฮ่องกงมูลนิธิโปเต็กตึง ตรงนั้นก็จะเป็นตลาดเยาวราชนะคะ แล้วก็ทะลุไปถนนเยาวราชได้เลย โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวบีบี้ต้องขอปิดคลิปกันเพียงเท่านี้สำหรับ MRT รถไฟฟ้าใต้ดินวัดมังกรนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าที่เยาวราชค่ะ